ช่วง Doctor Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบางมด สุขภาพดีบางมดช่วยได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangmod Beauty วาไรตี้ออนไลน์ที่จะทำให้คุณสวยในแบบของคุณ สัปดาห์นี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบเกี่ยวกับปัญหาตากันค่ะ และผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด ก็ต้องเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับนายแพทย์สุรสิทธิ์อัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมความงาม สมาชิกสมาคมศัลยกรรมตกแต่ง เสริมสวยแห่งอเมริกาญี่ปุ่นและนานาชาติ สวัสดีค่ะคุณหมอ ก่อนอื่นเลยนะคะคำถามแรกอยากจะถามว่าการทำศัลยกรรมตาบนหรือว่าตาสองชั้นเนี่ยสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ทำได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงจนถึงอายุเก้าสิบจุดได้
ค่ะโอ้ก็แสดงว่าไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของอายุเลยไม่ต้องรอให้หนังตาเติบโตเต็มที่หรือใดๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ไม่ครับ
ค่ะ แล้วความแตกต่างระหว่างการทำศัลยกรรมตาบนเนี่ยในวัยรุ่นกับผู้สูงอายุค่ะ เขามีความต้องการแตกต่างกันไหมคะ
เออมันแล้วแต่ว่าเขาต้องการยังไงแล้วในวัยรุ่นก็ส่วนใหญ่ก็ต้องการจะทำเป็นชั้นเดียวก็ต้องการเป็นสองชั้น
ค่ะ
บางทีชั้นเดียวชั้นเล็กก็ทำให้ชั้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนสูงอายุพวกที่อายุมากๆนะฮะส่วนมากจะเป็นหนังตาตกมาบัง
อ่า
อันนั้นจะต้อง ต้องดึงหนังตาอาจจะอาจจะดึงหนังตาอย่างเดียวไม่พออาจจะต้อง
ค่ะ
ตัดหนังทิ้งแล้วก็อาจจะต้องยกคิ้วด้วยนะฮะเสริมกันไป
อ๋อค่ะ แล้วแพรเนี่ยแอบได้ยินมาว่าการศัลยกรรมตาบนเนี่ยมีทั้งแบบเปิดแล้วก็แบบปิดหัวตาเนี่ยทั้งสองอย่างมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงคะ
คือเปิดกับปิดหัวตานี่อยู่ที่ว่าคนไข้ชอบหัวตาเปิดหรือหัวตาปิด
อ่า
บางคนก็ชอบหัวตาปิดหมายว่าเริ่มต้นจากข้างในขึ้นมานะฮะแต่ถ้าคนที่ชอบตาโตๆต้องการที่จะหัวตาเปิดแล้วก็ทำแบบเปิดนะ
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีข้อดีหรือว่าข้อเสียอยู่ที่ว่า
ก็แล้วแต่ความชอบของ
ความชอบส่วนบุคคลเนาะเห็นว่าการทำศัลยกรรมตาบนที่โรงพยาบาลบางมดเนี่ยมีเทคนิคพิเศษหรือว่าเป็นเทคนิคของบางมดเองเนี่ยที่ทำให้มีรอยช้ำหรือว่ารอยบวมเนี่ยน้อยกว่าปกตินะคะแล้วก็สามารถซ่อนแผลไว้ด้านในด้วยพอจะขออนุญาตถามเทคนิคได้ไหมคะ
ใช่ครับ ครับก็ เทคนิคของเราจะต่างจากที่อื่นเนื่องจากเราจะ หยอดยาชาทำแล้วก็
อืม
ทำจากด้านในนะครับแล้วก็แผลก็อยู่ด้านในเอาไขมันออกจากด้านในเหมือนกันเพื่อทำให้หนังเนี่ยบางลงนะทำให้ชั้นเนี่ยชัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เราจะมีการเสริมระหว่างมีการยิงเลเซอร์ด้านในแล้วก็เย็บด้านในนะครับ
โอ้นี่ก็เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ เป็นเฉพาะเลยสำหรับโรงพยาบาลบางมดค่ะ พูดถึงเรื่องของศัลยกรรมตาบนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงการศัลยกรรมตาล่างบ้างนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าถุงใต้ตานั่นเอง การทำศัลยกรรมใต้ตาเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องรอยย่นด้วยไหมคะ
ช่วยด้วยครับสำหรับตาล่างนั้นมีสองแบบ ถ้าเกิดกรณีที่ มีแต่บวมอย่างเดียวนะตาล่างบวมอย่างเดียวแล้วก็ทำจากด้านใน
ค่ะ
จะไม่มีแผลด้านนอกนะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือแก้บวมอย่างเดียว
ค่ะ
แต่สำหรับบางคนที่บวมด้วยแล้วก็ย่นด้วยเราก็จะทำจากด้านนอกนะแต่ด้านนอกก็คือ
ค่ะ
มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันด้านในข้อดีก็คือว่าจะไม่มีแผลเลยแต่ข้อเสียคือมันแก้รอยย่นไม่ได้ได้แต่ว่ารอยรอยบวม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่สำหรับด้านนอกเนี่ยก็คือมันจะต้องมีรอยเย็บนะฮะซึ่งประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะมองไม่ค่อยเห็นละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อดีก็คือว่าสามารถเอาทั้งไขมันออกด้วยทำหนังที่เกินออกให้ด้วยมันจะแก้ได้ทั้งรอยบวมและรอยย่นนะฮะ
เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องลองพิจารณาดูว่าข้อดีข้อเสียแบบไหนที่เราสามารถรับได้เนาะ
ใช่ครับ
การศัลยกรรมตาล่างนะคะ หรือว่าถุงใต้ตาเนี่ยมีเทคนิคพิเศษแบบไหนบ้างคะ
ก็ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็น modern technique นะฮะ
ค่ะ
คือนอกจากเราจะเอาไขมันออกเนี่ยเราจะเราจะไม่ไม่เอาไขมันออกละเราจะย้ายไขมันจากส่วนที่บวมเนี่ยเข้ามากบในส่วนที่มันเป็นรอยบุ๋มนะก็เรียกเป็นการ
ค่ะ อ๋อ
rotate มาย้ายมา
ค่ะ อืม
งั้นคนไข้ไม่ต้องเสียไขมันไปไขมันที่ที่บวมเนี่ยเขาสามารถย้ายไปไป
ค่ะ
ในส่วนที่ขาดหายไปของร่างกายนะ
ค่ะ แล้วรอยแผลล่ะคะ จากการทำศัลยกรรมตาล่างเนี่ยจะไปอยู่บริเวณไหน
ก็อยู่ตามขอบตาล่างนะฮะ
อืม
ส่วนมากก็ห้าวันแล้วก็ตัดใหม่ละก็ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะมองไม่เห็นแทบคือตัวเองจะรู้ว่ามีแผลแต่ว่าคนข้างนอกเนี่ยดูไม่ออกว่าเรามีแผล
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีมากๆเลย แสดงว่าถ้าเราทำมาปุ๊บ เพื่อนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ แค่อุ้ยแกสวยขึ้นเฉยๆเนาะวันนี้ค่ะก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ใช่ ใช่
ส่งคำถามเข้ามามากมายเลยนะคะ ก็อยากจะปรึกษาคุณหมอสักหน่อยนะคะ ขออนุญาตเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คนนี้บอกว่าอายุ สามสิบ ปี แต่ว่าไขมันบนตาเนี่ยเยอะนะคะ จากที่เคยมีตาสองชั้นกลายเป็นไม่มีชั้นซะอย่างนั้นนะคะ แก้ไขยังไงได้บ้างไม่ให้โป๊ะคะคุณหมอ
อันนี้ก็คือเราสามารถเอาไขมันออกได้จากด้านในนะฮะโดยไม่ต้องเปิดแผลข้างนอกแล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงด้านในให้เป็นจุดแล้วก็เย็บเย็บเสริมกันเพื่อจะไม่ให้มันตกมากนะ
ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ อีกหนึ่งคำถามค่ะ ชั้นตาไม่เท่ากัน แก้ไขให้เท่ากันด้วยการทำศัลยกรรมตาบนได้ไหมนะคะ และจะมีโอกาสกลับมาไม่เท่ากันอีกหรือเปล่า
คือเราต้องดูว่าไม่เท่ากันจากอะไร ถ้าเกิดไม่เท่ากันจากกล้ามเนื้ออันนี้รักษาหายขาด
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เท่ากันจากเส้นประสาท
ค่ะ
ซึ่งไม่เท่ากัน อันนี้จะได้ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็จะตกอีก
อืม โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำให้มาพบคุณหมอก่อนนะคะ ว่าสาเหตุน่ะเกิดจากอะไรค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ ทำไมอายุไม่เยอะแต่มีถุงใต้ตา แก้ไขได้ด้วยการศัลยกรรมตาล่างได้ไหม แล้วก็แก้ไขเนี่ยแล้วอยู่นานขนาดไหนค่ะ
เออมีตั้งตั้งแต่เด็กๆเด็กๆก็สามารถบวมได้นะฮะพวกนี้เป็นกรรมพันธุ์
ค่ะ อ่า
เด็กที่ตาล่างบวมอย่างเดียวนะเราสามารถทำโดยไม่ให้มีแผลเป็นทำจากด้านใน แล้วก็ยิงเลเซอร์แล้วก็คีบเอาไขมันออก
ค่ะ
มันก็จะยุบไปนะ
ค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วสามารถอยู่ได้นานไหมคะคุณหมอ
อยู่ได้นานครับ อยู่ได้นาน
โอเคนะคะ ก็สามารถทำได้นะ ตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ผลเนี่ยอยู่ได้นานด้วยนะคะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณหมอ ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีแล้ว รู้สึกว่าตาบวมเกินไปนะ เป็นคนตาบวมตั้งแต่เด็ก เนื่องจากกรรมพันธุ์ด้วย บวมทั้งบนทั้งล่างจนตาแทบจะปิดเลย การศัลยกรรมเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมคะ
ต้องอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่า <coughs> ตาบวมอย่างเดียวเอาสามารถเอาไขมันออกทั้งบนทั้งล่างได้เลย
ค่ะ
ทำจากด้านในทั้งคู่นะฮะแต่ถ้าเกิด ตาตกแล้วบวมด้วยอันนี้ก็ต้องดูว่ามันเป็นที่เส้นประสาทไหม
อื
ถ้าไม่เป็นที่เส้นประสาทนี่แก้ไขได้
ม ค่ะ วันนี้นะคะ คุณหมอก็มาไขข้อข้องใจนะคะ แล้วก็คำถามจากทางบ้านนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ สำหรับท่านใดที่มีคำถามนะคะ สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยทาง Inbox Fanpage หรือว่า ไลน์ Official ศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมดค่ะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยกับคุณแนนบุญรพัฒน์นะคะ พิธีกรอิสระที่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าดวงตาสดใสนะคะ จากการศัลยกรรมตาสองชั้นกันค่ะ